เหมือนมีคนที่จะมาแบบทำเพลงให้หนูพูดว่ากลัวว่าหนูจะร้องเก่งเกินไป
อืม
หนูไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวเลยหนูไม่มีทางร้องเก่งเกินไปแน่นอนอย่ากลัว เชื่อหนูไม่ต้องกลัว
แล้วตอนนี้ไปถึงไหนไปเรียนร้องเพลงเพิ่มหรือเปล่า
เรียนร้องเมื่อกี้เราจบคำถามนั้นไปแล้วนะจบไปแล้วนะหนูอธิบาย
จบเถอะ จบเถอะจบเถอะ
จบแล้วโอเค
เออ
กำลังจะเริ่มเรียนแล้วค่ะ
เออ
ที่ผ่านมายังไม่ได้เรียนมาก็ได้เข้าไปคุยได้จนถึงวันนี้ก็คือโอเคเรา กำลังทำอยู่เริ่มทำแล้วก็ต้อง
คือเซ็นสัญญาก่อนแล้วแต่ยังไม่ได้เรียนร้องเพลง
ใช่คือ เพิ่งเริ่มเลยค่ะเพิ่งผ่านไปเลยอาทิตย์ที่แล้วเน
อืม
เธอรู้หรือยังว่าใครเป็นคนทำเพลงให้เธอ
อะ ฉันรู้
กี่เพลงด้วย
คือตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดว่าหนูจะทำกี่เพลงอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าโหมีโอกาสทำหนึ่งแต่ว่าตอนที่เขาคุยกับหนูเรื่องว่าเหมือนออกเพลงเดียวสนุกสนุกหรือว่าอยากทำเป็นแบบอัลบั้มอ๋ออัลบั้มค่ะ หนูขอเป็นอัลบั้ม
ไม่คิดด้วยเหรอ
อ่า
ไม่คือหนูคุยอยู่แล้วหนูเดินลู่วิ่งอยู่พอดีตอนเช้าเนี่ยสมองปลอดโปร่ง
มันปลอดโปร่งเออ
น้องพีคแบบอ๋ออัลบั้มค่ะหนูอยาก
ตรงเรื่องลู่วิ่งเล่าแล้วทำไมอ่ะ
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องก็ได้
ลู่วิ่งเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้อ๋อ
ไม่รู้ว่าหนูสมองปลอดโปร่งอยู่หนูกำลังแบบมีสติมาใช่
fresh
เออ
แล้วตอนนี้เราได้เริ่มแบบ ไปร้องเพลงเออ
เริ่ม เราก็ถามอีกว่าน้องพี่อยากเรียน ร้องเพลงเต้นหรืออยากเรียนแบบเครื่องดนตรีอะไรไหม
อืม
เออ
อ๋อหนูว่าหนูจบที่ร้องกับเต้นก็พอค่ะเครื่องดนตรีอย่าไปแตะเลย
มีร้องมีเต้น
ก็แบบเรียนไว้อะไรเงี้ยอย่างน้อยก็แบบ
อืมอืม
สร้างตัวให้แบบโอเคทำให้แบบลองดูซิว่าเราแบบทำได้แค่ไหนอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ
แล้วก็มีบางคนพูดสมว่ามีแบบเหมือนมีคนที่จะมาแบบทำเพลงให้หนูพูดว่ากลัวว่าหนูจะร้องเก่งเกินไป
อืม
อืม
หนูไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวเลยหนูไม่มีทางร้องเก่งเกินไปแน่นอนอย่ากลัว เชื่อหนูไม่ต้องกลัวแต่ว่าหนูจะร้องให้ดีที่สุดในแบบของหนู ไอ้ที่ร้องเก่งเกินไปมันไม่ถึงตรงนั้นแน่นอนมันไม่มีวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
เออ ดีที่สุดในแบบของเรา
ดีที่สุดในแบบของเรา
เออเออ
อาตอสล่ะอาตอสเขารู้ว่าเธอจะออกเทปแล้วเขาสนับสนุนอะไรเธอบ้าง
อะตอน happy กับพีคมากอะตอนแบบโหเอาเลยอะพีค
เออ
วงการเพลงต้องสั่นสะเทือนอะตอนจะพูดอย่างนี้
โห spoil อีกกูจะบ้าตาย
แล้วก็ขำไม่รู้คุณยายพูดว่าไม่ต้องไปร้องที่ไหนแล้วนะ
ตัวนั้นสักอย่างเขาบอกอย่างนี้เขาบอกเขาอยากร้องแบบเขาอยากร้องสักครั้งหนึ่งก่อนจะแบบหยุดร้องแล้วก็ไปทำเพลงอ่ะแต่อยากร้องเพราะเพราะ
อ่า ก่อนปิดอ่า
อยากร้องเพลงหนึ่งแบบเพราะเพราะเก็บไว้เป็นแบบ
คุณยายบอก
record
อ่า
แล้วก็มีเพลงที่เลือกมาแล้วด้วยวันนั้นเราทำข้อตกลงกันไว้แล้วเนาะสยานาว่าเธออยากร้องเพลงนี้ให้เพราะมาร้องที่ทอกับเธอเดี๋ยวเราจะทำให้เพลงนี้เพราะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะเดี๋ยววันนี้จะมีเพลงจากพีค ภัทรศยาซึ่งวันนี้มั่นใจว่าจะเป็นเวอร์ชันที่เพราะที่สุดที่เธอเคยร้องมา
เพราะคุณยายบอกแล้วว่าเพราะแน่นอน